พบกับอุ๋มพาเพลินอีกแล้วเย้วันนี้อุ๋มพาเพลินจะมาทำอะไร วันนี้ ขอเปิดรายการ เสริมสวยหน่อยละกันเพราะอุ๋มพาเพลินวันนี้มีสปอนเซอร์เป็นครีมทาผิวคิวคิวเรน คิวเรนนะคะสปอนเซอร์แล้วอุ๋มมาดูว่าจากลุคอย่างเงี้ยเนี่ยที่อุ๋มเป็นอย่างเงี้ยอาจจะแบบยังไงอะเสื้อแค่เนี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยแล้วก็ผมอย่างเงี้ยแล้วอยากแล้วมาดูว่าครีมเนี้ยมันจะเป็นครีมทาผิวทาร่างกาย จะช่วยให้อุ๋มเปลี่ยนลุคจากลุคนี้ ไปเป็นอีกลุคนึงได้ยังไง มาดูกัน เดี๋ยวอุ๋มขอแบบยังไงทารีวิวก่อนแล้วกันเนาะครีมผิวคิวเรนตัวนี้นะคะ ช่วยบำรุงกายทำให้เหมือนผิวกระจ่างใสเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เราขาวขึ้นสำหรับคนที่อยากขาวแล้วก็อยากดูแลตัวเอง แล้วก็อยากเขาเรียกอะไรอะ บำรุงผิวอะค่ะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ลดความหยาบกร้านแล้วก็เซลล์ผิวที่เก่าเหมือนผลัดเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมาให้มีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับให้เนียนใสทั่วร่างกายเลย มันก็เหมือนโลชั่น ใช้กับโลชั่นควบคู่กันเลยก็ได้ แต่อุ๋มขอ อุ๋มใช้แล้วกระปุกนึงมันก็ขาวขึ้นจริงๆค่ะ อ่าดูเลย before after นะคะ อันนี้คืออุ๋มจะทาด้านนี้เนาะ จะให้ดูก่อนอ่ะ อันนี้เนื้อครีมจะเป็นนี้มันทำจากสมุนไพรนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวอุ๋มจะทาก่อน ทาด้านนี้เนาะ แล้วมาเปรียบเทียบอีกด้านหนึ่งว่ามันจะกระจ่างใส มีการเปลี่ยนแปลงทาแล้วมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ นี่ทาเลยทา เพราะว่าอุ๋มใช้หมดไปกระปุกหนึ่งแล้ว แต่อุ๋มเป็นคนที่ประมาณเหมือนแบบว่า เออเป็นคนที่เขาเรียกอะไร แพ้อะไรได้ง่ายนะ พวกผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอว่าอันนี้อุ๋มไม่เคยแพ้ นี่ดูแค่นี้ก็ออกแล้วเห็นไหมด้านนี้มันจะกระจ่างใสขึ้นจริงๆ ดูด้านนี้มันก็จะทึบๆหน่อย เพราะอุ๋มยังไม่ได้ทา แต่อันนี้มันเป็นทั่วร่างกายแล้วก็บวกกับพวกโลชั่นหรืออะไรที่ทาเราทาเป็นประจำก็ได้ อะไรประมาณนี้ แล้วมาดูกันว่าครีมเนี้ยอุ๋มอาจจะเปลี่ยนลุคก็คือจากลุคที่เนี้ยอย่างเงี้ยผมตรงๆ เอ่อเสื้อเซอร์เซอร์แล้วก็แบบกางเกงก็จะเป็นแบบยังไงอะกางเกงธรรมดาอย่างเงี้ย โอเค แล้วมาดูกันว่าอุ๋มจะเปลี่ยนลุคเป็นลุคไหนเนาะ โอเค ไป อุ๋มขอเปลี่ยนลุคก่อน ด้วยตัวนี้เลย สนับสนุนโดยครีมทาผิวคิวเรนนะจ๊ะ แล้วอาจจะเปลี่ยนไม่มากไม่น้อย แทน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 
ว้าว
เย้ ซึ่งตัวนี้เป็นรูปแบบของการเท่อย่างหนึ่งนะคะ ซึ่ง อุ๋มก็ได้ คนทั้งบ้านแล้วก็ตัวนี้หรือหรือใครบางคนอาจจะเจอใน Facebook หรือ ไอ จี ของอุ๋มแล้วในที่อุ๋มแต่งชุดนี้ก็คืออุ๋มชอบลายทหารมาก ซึ่งพ่ออุ๋มก็เป็นทหารอีกเหมือนกัน อันนี้ทุกคนอาจจะรู้แล้ว ก็เลยได้สั่งมา เสื้อแขนกุด แล้วก็แบบ ยังไงอะตัวมันตัวจะเล็กๆนิดนึง แล้วก็เป็นเนี้ยผมชอบเกงมากเลยนี่เนื้อมันก็มีด้วยเท่ไหม แล้วก็บวก หมวกไปอีกจะเพิ่มความเท่แล้วก็เปลี่ยนลุคให้ผมเป็นอีกสไตล์เลย เท่ป่ะ ไปไปอีกลุคหนึ่งกันดีกว่า ชุดนี้นะคะเป็นอีกชุดหนึ่งที่เมื่อกี้มันออกจะเท่ในแนวทหารแล้ว
ว้าว
แต่ชุดนี้มันก็จะออกแบบน่ารักหน่อย ซึ่งมันก็จะมีแบบตรงนี้น่ารักแล้วก็กระโปรงสั้นๆอย่างนี้ น่ารักไหมล่ะ มันอาจจะอ้วนไปก็ได้ นี่มันอยู่ตรงสะโพกอุ่นมันรัดขึ้นมาหน่อย นี่ชุดน่ารักแล้วก็ทำทรงผมแกะน้อยน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ อันนี้เป็นอีกลุคหนึ่งที่อุ๋มไม่ค่อยแต่งสักเท่าไหร่ไหมหรือว่าแต่ง ก็ลุคแล้วเข้าไปแบบลุคแรกที่เห็นกันต้นคลิปอาจจะแบบเสื่อมๆหน่อย อาจจะแบบมีเซ็กซี่นิดนึงลุคที่สองเป็นลุคทหารที่อุ๋มชอบลุคที่สามก็เป็นลุคแบบน่ารักน่ารัก มาดูลุคที่สี่กัน ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะยาวไปถึงไหนเนาะมาประมาณสี่ห้าลุคได้ในการแต่งตัวของอุ๋มในวันนี้แล้วกันเนาะโอเคทำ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 ลุคนี้ก็เป็นอีกลุคหนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะเหมือนแบบเด็กฮิปฮอปเลยไหมอุ๋มก็ไม่ได้ทำผมเนาะก็เอาหมวกมาเสริมแล้วกันอาจจะเท่ในอีกแนวหนึ่งไปเลยเท่ yo yo what's up man <laughs> ก็ประมาณนี้ก็จะแบบจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเสื้อ เสื้อยังไงอะมันก็จะหนาๆหน่อยแต่อุ๋มว่าอุ๋มเป็นคนหนึ่งที่แฟชั่นอุ๋มไม่ได้เลย คืออุ๋มแต่งตัวไม่เป็นเลย มันต้องแบบเพื่อนส่วนใหญ่เพื่อนจะทักมากกว่ากางเกงที่อุ๋มใส่ก็เป็นกางเกงยีนมันเลอะเลอะ สีตกไม่ใช่ มันเป็นลายมัน โอเค ก็อันนี้คือชุดที่ห้าที่อุ๋มอาจจะเปลี่ยน คลิปนี้สนับสนุนโดยครีม ทา ทาทั่วร่างกาย <laughs> แล้วเล่นค่ะครีมทาผิวนะคะของคิวเนนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยคือมีเป็นสปอนเซอร์แล้วประมาณนี้ ตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ เห็นไหม ซึ่งอุ๋มทาไปแล้วอุ๋มเปรียบเทียบกันตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว นี่สปอนเซอร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็จบคลิปก็ก็มีประมาณลุคประมาณนี้ มันมีอีกเยอะเลยที่อุ๋มอยากจะจับคู่กับมัน แต่อุ๋มขอเพียงไว้แค่นี้ ถ้าชอบคลิปนี้ในการปรับลุคของอุ๋มในแบบต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้อุ๋มได้ทำคลิปต่อด้วยนะ ช่วงนี้ก็ช่วงใกล้สอบขอให้ทุกคนสอบได้ไม่ตกแล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วเคลียร์งานให้เสร็จอย่าค้างคาเหมือนอุ๋มนะ โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้หรือชอบอุ๋มหรือว่าติดตามก็คอมเมนต์ได้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วช่วยกันบอกด้วยว่าชอบลุคไหนของอุ๋มโอเคนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะ
ติดตามอุ๋มได้ที่ เฟซบุ๊ก You Tube Aum Aum Paa Plern และ IG อุ๋มอุ๋ม underscore พาเพลินค่ะ